เปิดนะ
อ่ะ
โอเค sideway อยู่แถวนี้นะเรา one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
13 ธันวาคม 2567 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ 3.16 อยู่ที่ 1439.89 นะครับ ข่าวบอกว่า จุดรับแรงขายทำกำไรกลุ่มพลังงานโรงกลั่นเกาะติดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศจีนนะครับนั่น
ค่ะ
อันนี้ก็คือข่าวของเอเชียนะ
อ่ะ
ก็มีลุ้นว่าหุ้นเอเชียภาพรวมจะเขียว เพราะลุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับ
ค่ะ
มูลค่าการซื้อขาย
อยู่บรรทัดแรกของอันสีดำ
41,000 อันนี้อันเดียวกัน
อ่ะ ใช่
ใช่ไหมอันเดียวกันใช่ไหมสองตัวนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
41,000 ล้านบาท แนวรับ ตรงนี้
อ่ะ
เมื่อวาน14เท่าไหร่
40หรือเปล่า
แนวรับครับ1437แนวต้าน1450ที่เดิมนะ
ถูกต้อง
โอเค
นึกว่าน่าจะ sideway อยู่แถวนี้แหละ
ครับ
ต่างชาติขายออก 1.5 พันล้านบาท กองทุนซื้อเข้า 262 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า 85 ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า 1.1 พันล้านบาทค่ะ
ครับตัวที่หนึ่งครับ KTMS
KTMS ราคา 2 บาท 26 สตางค์บวก 12 สตางค์ค่ะ
KTMS แนวรับจะเป็น2บาท12สตางค์ครับ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดในวันที่ 25 พฤศจิกายนครับแล้วก็มีแบงเกอร์เข้าในวันที่
อ่ะ
25 นี่แหละ ลุ้นกลับเหมือนกันนะ
ค่ะ
เป็นหุ้นเกี่ยวกับการแพทย์เปล่า
ใช่
ต้านจะเป็น2บาท ต่ำไปนะ2บาท28 2บาท34สตางค์ครับ
อ่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มีคนดอยอยู่2บาท50เลย
อ่ะ
<laughs> ทำเฟรม15 นาทีครับปิดโดดนะครับใช่ไหม
ใช่
ครับสำหรับ KTMS ครับ
KTMS เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายเดียวอยู่ที่ 400,000 บาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 16 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 34 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 40 สตางค์
เป็นหุ้นสไตล์ ขึ้นแท่งแล้วปล่อยนะ
อ่ะ
สไตล์ซิ่ง เปิดที่2บาท16ครับขึ้นไปปิดโดดที่2บาท26ครับก็มีต้านสำคัญอยู่ที่ EMA 89 2บาท34สตางค์ EMA 200จะเป็น2บาท41เนาะ
ค่ะ
RSI 50.16 ครับ วอลลุ่มยังไม่สวยนะครับวอลลุ่มซื้อเข้า 30,000 ขายออก 20,000 ATC 100,000 ครับ
ส่วนงบของ KTMS มีกำไรค่ะ
เดี๋ยวไปดู time frame week นิดนึง time frame week ก็ยังไม่มีอะไรนะครับเป็นสัญญาณทยอยเข้าใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ ตัวที่2นะ
ตัวต่อไปเลย
SHR
SHR ราคา2บาท42สตางค์บวก6สตางค์ค่ะ
นี่ถ้าหลุด2บาท32ไม่น่าสนใจนะแต่พอดูทรงเขามี
อ่ะ
banker เข้าวันที่ 18 พฤศจิกาใช่ไหมครับ
ใช่
ดูทรงใน Time Frame Week เขาจะทยอยนะครับ จุดเบรกจะเป็นตรงนี้แหละ2บาท48 ถ้าเบรกได้ลุ้นเดินทางต่อนะครับหุ้นเกี่ยวกับโรงแรมท่องเที่ยวเนาะ
อ่ะ ใช่
Time Frame 15 ก็ มีทยอยเข้าเหมือนกัน
อ่ะ
สำหรับ SHR
SHR เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนและธุรกิจโรงแรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value และดีอยู่ที่ 28 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท32สตางค์ แนวต้าน2บาท48สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท58สตางค์
เป็นหุ้นโซนบนแล้วก็ค่อนข้างซิ่งนะสำหรับ
อ่ะ
SHR นะครับ เปิดที่2บาท38 ขึ้นไปสูงสุดที่2บาท30 46 แล้วก็ลงมาปิดที่2บาท42 สตางค์ครับ นี่ก็เบรกไปทุก EMA แล้วเนาะ
ใช่
RSI 62.42 ครับ volume ซื้อเข้า 6 ล้าน ขายออก 5 ล้าน ATC 1 ล้านครับ
ส่วนงบของ SHR ขาดทุนค่ะ
ค่อนข้างซิ่งแล้วก็อยู่โซนบนแล้วด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ต่อไปนะ
ถูกต้อง ต่อไปเลย
Noble
โนเบิลราคา2บาท84สตางค์ ตรงนี้ก็ sideway ค่ะ
เป็นก่อสร้างหรือท่องเที่ยวเนี่ย
อย่าพูดดีกว่า
โอเค แนวรับจะเป็น2บาท76นะครับ ถ้าหลุด2บาท76ไม่น่าสนใจ เพราะว่าไม่มี
อ่ะ
volume เลย volume เบานะครับ ต้านก็จะเป็น2บาท90นะครับ ต้านแรกต้านบนตรงนี้ที่เป็นจุด rebound จะเป็น 3 บาท2สตางค์
3 บาท
time frame 15 นาที อ้าว ดูมีสัญญาณใน time frame 15 นาทีนะ
อ่ะ
มีทยอยเข้าเก็บนะครับ ก็เลยดูน่าสนใจว่า Noble จะไปยังไง จะมีจุดไฮไลท์สำคัญนะ
อืมโนเบิลเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value และดีอยู่ที่ 2 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท76สตางค์ แนวต้าน2บาท90สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาทค่ะ
โนเบิลนะ
อืม
โนเบิลลุ้นกลับนะครับ ใช่ไหม
ใช่
ลุ้นกลับนะ เปิดที่2บาท84ครับ ก็มีสัญญาณขึ้นไป2บาท86แล้วก็ลงมาปิดที่เดิมนะครับ เขามีต้านสำคัญอยู่ที่3บาท8สตางค์ EMA 89นะครับ
อ่ะ
นี่ตรงนี้ไปถึง3บาทให้ได้ก่อน RSI ยังเป็นโซนล่างครับ 36.35 ครับ volume ซื้อเข้า 100,000 ขายออก 600,000 ATC 100,000 ครับ
ส่วนงบของโนเบิลขาดทุนค่ะ
จุดที่น่าสนใจของ Noble ก็คือ NVDR ใน Time Frame Week นะครับ 23 ล้าน
อ่ะ
volume ค่อนข้างเบาด้วยเนาะ
ใช่
แต่ว่ามีข่าวเนาะ
ใช่แล้วใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ Noble จะออกหุ้นกู้อายุ 2 ปี 9 เดือน ดอกเบี้ยราว 5.50 5.70% ครับ ขายผู้ลงทุนทั่วไปสถาบัน 14-16 มกราคม
อ่ะ
ตัวนี้ก็เลยดูว่า อันนี้ผู้จัดจำหน่ายหุ้นกู้ครับ เป็นทั้งหมด 13 บริษัท
บริษัท
ประมาณนี้ แล้วก็มีองค์กรด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ข่าวจาก InfoQuest ค่ะ
ครับกลับก่อนแล้วก็ค่อยปิดนะครับ ต่อไปครับ
อืม
แจ๊ส
แจ๊สราคา2บาท26สตางค์บวก4สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็น2.20 บาทนะครับ ถ้าหลุด2.20
อ่ะ
บาท ไม่คุยแล้วไม่คุยเลิกคุยครับ
ไม่
เป็นจุดต่ำสุดในวันที่ 28 ตุลานะครับ
ค่ะ
สำหรับแจ๊สในนี้ก็มีสัญญาณ ดันตัวขึ้นมานะว่าจะกลับจริงไหมนะครับ
นั่นสิ
ต้านจะเป็นวันนี้แหละ อันนี้แหละ2.32 บาทครับ ต้านถัดไปก็จะเป็น2.42 บาทครับ
โอเค
เก็บ time frame 15 นาทีของแจ๊สใช่ไหม
ใช่
ที่เขามีข่าวว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรนั่นเหรอ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอะไรประมาณนี้
กับโมโนอะนะ
ใช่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 ก็ทำ story กันอยู่
อ่า โอเค
มีคนเก็บแถว 2 บาท
30
ตรงนี้แหละเส้นแดงเนี่ย2.28 บาทถึง 30 มาค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่ะโอเค
สำหรับแจ๊ส
แจ๊สเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่149ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท20สตางค์แนวต้าน2บาท32สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท42สตางค์ค่ะ
ก็รู้สึกตีดตีดยังไงไม่รู้ แบบว่าเขาเคยเป็นหุ้นซิ่งไง
อืม
แบบว่ายุบยับยุบยับแต่ตอนนี้ทำ
อ่า อยู่ๆมา sideway เนี่ยละ
อยู่ดีๆมาเป็นนิสัยดีไง เราก็เลยแบบ
<laughs>
ดูหวาดระแวงยังไงไม่รู้ เปิดที่2.22 บาทครับ ขึ้นไปสูงสุดที่2.32 บาทแล้วก็ลงมาปิดที่2.26 บาท ตอนนี้เป็น EMA 89 ครับ2.47 บาทกับ EMA 200 เป็นจุดเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือน่าจะเป็นต้านแข็งแรงของเขา
อ่า
RSI 43.71 ครับ volume ซื้อเข้า 35 ล้าน ขายออก 20 ล้าน ATC 9 ล้านครับ
ส่วนงบของแจ๊สมีกำไรค่ะ
เดี๋ยวไปดู NVDR ใน Time Frame Week นิดนึงนะครับ
อืมจริง
NVDR ใน Time Frame Week นะครับ 404 ล้าน
โอเค
volume ใน Time Frame Week ก็ดูน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
อ่ะ
แต่จุดที่ไม่น่าสนใจก็มีนะ
กราฟเหรอ
กราฟเขาหลุด EMA
อืม
89 ไง
อ่ะ ทำฟรี
กับ Time Frame Day ครับ
ตัวสุดท้าย
ตัวนี้เนาะ
ใช่
หุ้น warrant
วอร์เรน
หุ้น warrant ครับ ติดสแกนหนึ่งตัวนะครับ มีสัญญาณ ต้องไปดูหุ้นสามัญก็ด้วยนะ
อ่ะ
C Panel warrant 1
ตีพนักวอลเลนหนึ่งราคา31สตางค์บวก10สตางค์ค่ะ
โอ้ค่อนข้างซิ่งนะ ตัวนี้นะ
อ่า
ใช่เปล่า
ใช่
แนวรับ ตีเป็น20สตางค์จริงๆ21นะ
อ่ะ
ตีเป็น20สตางค์ครับต้านก็จะเป็นไส้ของวันนี้แหละ42สตางค์ครับต้านถัดไปก็จะเป็น 49น่าจะไซด์เวย์ในกรอบประมาณนี้นะครับสำหรับ
อ่ะโอเค ได้
C Panel Warrant 1ครับต้องไปดูหน้างานนะตัวนี้นะ
ค่ะ
ค่อนข้างเสี่ยงด้วยนะครับ Time Frame 15 นาทีของ C Panel Warrant 1มี
อื
volume ทยอยเข้าด้วยนั่นเนี่ย
ม อ่า
ปิดโดดเหรอ
ไม่โดด
ไม่โดดแต่ว่าเด้ง
เด้งค่ะพี่
ครับ เด้งปิดครับ
ดีพแนลวอลเลนหนึ่งมีเวลูรายอยู่ที่2 ล้านบาทค่ะ แนวรับ24สตางค์แนวต้าน36สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น42สตางค์ค่ะแล้วก็จะหมดอายุการเทรดวันที่15เดือน6ปี25ค่ะ
เหมือนได้ข่าวว่าเขาได้รับสัมปทานอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
อันนี้ไม่มั่นใจเดี๋ยวต้องกลับไปดู
ค่ะ
ครับ
โอเค
ดูทรงกราฟก็ยังไม่กลับ
อันนี้สามัญนะ
เอาเลยโอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
ใช่
ไปดูวอลเลนก่อน
อืมอุ๊ย หน้าไม่เหมือนแม่เลย
เปิดที่21สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่42แล้วก็ลงมาปิดที่31สตางค์ ต้านสำคัญน่าจะเป็นตรงนี้นะ
42อ่า
ครับ เขามี EMA 89 อยู่ที่46สตางค์ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
RSI 55.84 อ๋อเขาอยู่เหนือใช่ไหม
ใช่
วอลลุ่มซื้อเข้า2ล้านขายออก3ล้าน ATC 4แสนครับ
โอเค
หมดนะ
หมดหุ้นแล้ว
หมดทุนนะครับ
แล้วก็พ่อไม่มีข่าวใช่ไหม
ไม่มีครับ
มีบิ๊กล็อตเข้า ก็คือเดลต้า62ล้านบาท
หลุดแคชบลาเนี่ยเด้งเลย
อ่า BCP 57ล้านบาท C อืม
ตะกี้พ่ออ่านข่าวแวบๆว่า มันมี อะไรสักอย่างที่เป็นมีผลกับเดลต้ากับอีกตัวหนึ่ง
อืม
ที่เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีอ่ะ มันก็เสี่ยง ลงมาเหมือนกัน
โอเคมี TU 26ล้านบาท
ครับ
มีอะไรอีกอ่ะที่
CHG อ่ะเห็น2วันแล้วนะ
อยู่ไหนอ่ะ
CHG/F นี่ไง
อ๋อโอเค
แบงก์ชาติซื้อ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ
อืม ส่วนใหญ่จะเป็น
มีตัวที่ติดสแกนเราแล้วมีวอลลุ่มเข้าไหม
ไม่มีที่จีสแกน
เหรอ
ใช่แต่ว่ามีที่ผ่านๆมาแบบ2-3วันก่อนก็มีติดเหมือนกันนะบิ๊กล็อต
โอเคครับ คืออะไรครับ
โอเคไม่มีอะไรแล้ว
โอเคครับหุ้นซิ่งไทยเทรดระมัดระวังครับวันศุกร์ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ไม่มีข่าวอะไร สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ